การเล่านิทานอาจจะเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างเด็กน้อยและผู้ใหญ่ การฟังนิทานอาจจะเป็นการรับรู้เรื่องราว มุมมอง ประสบการณ์ และวัฒนธรรมของผู้เล่า นิทานมลายูชุดนี้จัดทำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อสมา มังกรชัย ศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา จัดเก็บนิทานมลายู ณ พื้นที่อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พ.ศ. 2568 นิทานเรื่องกระจงกับหอย วันหนึ่ง กระจงมาเดินอย่างภูมิใจในตนเอง อยู่ริมแม่น้ำกว้างๆ เดินเก็บกินผลนมแมว ระหว่างเดินกินผลนมแมวไปเรื่อยนั้น ก็ไปเจอหอยตัวหนึ่ง กระจงก็ถามเจ้าหอยว่าทำอะไรอยู่หรอ เจ้าหอยก็บอกว่าฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันนั่งกินเล่น นั่งเล่นไปเรื่อยๆ รู้สึกเบื่อๆ ไม่รู้จะทำอะไร แข่งกับใครเขาก็แพ้ แข่งกับคนนั้นเขาก็แพ้ แข่งกับคนนี้เขาก็แพ้ กระจงสงสัยว่าไปแข่งอะไรกัน หอยก็ตอบว่าแข่งว่ายน้ำ แข่งว่ายน้ำไง ไม่เคยมีใครชนะฉันสักที เบื่อจัง กระจงถามอย่างสนอกสนใจว่า จริงหรอ หอยตอบอย่างมั่นใจในตัวเองว่า จริงสิ จากนั้นเจ้าหอยก็ชวนท้ากระจงให้วิ่งแข่งกัน กระจงก็ตอบอย่างอวดดีว่า ในย่านเนี้ยฉันวิ่งเร็วสุดเลยนะ เจ้าหอยก็ตอบอย่างอวดดีเหมือนกันว่า ที่ผ่านมาวิ่งแข่งกันไม่มีใครชนะฉันได้ทั้งนั้น อย่ามาแข่งเลยนะเจ้ากระจง เสือยังแพ้ฉัน เจ้าหมีก็ยังแพ้ฉันมาแล้ว กระจงกับหอยตกลงกันว่าจะวิ่งแข่งกันในอีก3วันข้างหน้า เส้นทางการวิ่งจากจุดที่คุยกันนี้ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ริมคลอง ในช่วง3วันนั้น กระจงไปถามหมีว่าวิ่งแพ้เจ้าหอยจริงไหม หมีก็บอกว่าข้าแพ้จริง กระจงไปถามเจ้าเสือว่า เจ้าวิ่งแพ้หอยจริงไหม เจ้าเสือก็ตอบว่าข้าวิ่งแพ้จริง กระจงก็แปลกใจยิ่งนัก แต่ถึงเวลาก็ไปตามนัด ฝ่ายเจ้าหอยก่อนวันวิ่งก็ได้เตรียมนัดแนะกับเพื่อนๆหอยว่า หอยตัวนี้อยู่จุดนี้นะ จุดต่อไปเป็นเจ้าหอยอีกตัวนะ เจ้าหอยวางตำแหน่งของเพื่อนหอยตัวอื่นๆ เป็นจุดๆ เป็นระยะระยะ ส่วนตัวเองไปรอไว้ที่เส้นชัย พอถึงวันแข่ง กระจงวิ่งวิ่งแล้วก็จะหันมามองหาเจ้าหอยแล้วก็ร้องเรียก เจ้าหอยเจ้าหอยเจ้าอยู่ไหนนี่ หอยที่ประจำแต่ละจุดก็จะขานรับ ข้าอยู่นี่ ข้าอยู่นี่ ปรากฏว่า หอยมักจะอยู่นำหน้ากระจงเสมอ กระจงวิ่งวิ่งไปต่อ มองหามองหา ถามเจ้าหอยว่า เจ้าหอยอยู่ไหนนี่ หอยอีกตัวที่อยู่ประจำจุดก็จะขานรับว่า ข้าอยู่นี่ ข้าอยู่นี่ จนกระทั่งถึงเส้นชัย กระจงก็ได้เจอเจ้าหอยตัวเดิมที่นัดพนันกันไว้ และกระจงก็ต้องยอมรับกับความพ่ายแพ้ที่มีต่อเจ้าหอย